สวัสดีค่ะ พบกับแก้มนะคะ Content Creator ประจำแอป Youpik กับรายการ Guru Youpik ซีซั่น2 รู้ชัวร์ก่อนแชร์ วันนี้นะคะมาทำความรู้จักกับดีลที่ปังที่สุดในแอป Youpik นั่นก็คือ Wow Deal Wow Deal เป็นดีลที่เผ็ดสุดๆ ประจำแอป Youpik เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะเราการันตีว่า 1. สินค้าฮิตแชร์ง่าย ขายดี พร้อมส่ง 2. ราคาเนี่ยถูกลงกว่าเดิมเยอะมากๆ แล้วก็ 3 นะคะ ค่าคอมเนี่ยเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย ใครที่เป็น Youpiker ตัวจริงต้องไม่พลาดแล้ว ซึ่ง Wow Deal ค่ะ เป็นดีลที่มาทุกๆ 2-3 วัน นั่นก็คือจันทร์อังคาร พุธพฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ซึ่งศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ พิเศษสุดๆ เพราะว่ามีสินค้าให้เลือกถึง 4 ตัวด้วยกัน เห็นไหมคะว่า Wow Deal เนี่ยปังปุริเย่ขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นนักช็อปหรือ Youpiker ก็มีแต่ได้กับได้สำหรับใครที่อยากรู้ว่า Youpik มีดีลเด็ดๆ ปังๆ อะไรอีก ต้องรอติดตามชมใน EP ต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วกับรายการ Guru Youpik ซีซั่น2 รู้ชัวร์ก่อนแชร์ ไปแล้วนะ